อ้วนตัวหนักตัวอวบตัวใหญ่เป็นหลัก ความสีก้างความสมบูรณ์ความไม่เน่าเปื่อยที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อย่างแน่นอนคะแนนนะคะ
จะได้เห็นก้างเห็นกล้ามเห็นตัวโอเค
เป็นตัวผู้นะครับ อันนี้กุ้งตัวผู้ ดูยังไงคะเนี่ยฮะกล้ามจะใหญ่แล้วก็จะไม่มี อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ความ
ดันจุดสองเซน
ข่าย
ตะข่าย
เอาไปทอดครับนั่นน่ะเห็นไหม เอาไปทอดครับ
กันเลยครับ
ลูกหน่อย
มันคือตายมันคือตาย
อ่า
โอ้ ดูกล้ามมันตัวผู้หมดเนาะสองตัวนี้
ตัวผู้หมดเลย
แล้วแล้วเอาไปไหน ขาย
สี่จุดห้าอันนี้สี่จุดเก้า
อันนี้สี่ขีด สามอันนี้สามขีดตัวสามขีดครึ่ง
ได้ได้
ได้
กรรมการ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 เข้าหน่อย
ไอ้เขียนอุบลรัฐเฮาดินทวดทวดอยู่แต่ละโต ครับ ผู้ใดอยากกระทักมาได้มีแต่โตใหญ่ๆกาบใหญ่ๆ มี ปลาแห้งก็มีกุ้งสดก็มีครับกุ้งใหญ่เฮา ผมก็ขึ้นมาจากน้ำ ครับ
ค่ะ เอาทายเอา ทายเอา ไข่บ่นี่ กิน
เอา เอาเอาอะไรนะครับเอาก้ามมันออกแล้วฝอยมันจะวิวัฒนาการเป็นกุ้งก้ามกรามได้ไหมไม่ได้ครับมันก็ยังเป็นกุ้งฝอย
ได้อันดับสองนะคะได้โล่เกียรติยศเช่นเดียวกันพร้อมเงินรางวัล สองพัน บาทและใบประกาศสมัครเข้าร่วมการประกวดกุ้งท่านจะได้ใบประกาศบริหารส่วนตำบลนาว่านะคะท่านธนพงษ์อุ่น
ขอเสียงหน่อยค่ะสู้ค่ะ ปลาเนื้ออ่อนปลานางลูก
เอาอีหลี เรียนเชิญพี่สุชาจากองค์การบริหารส่วนตำบล
ปลาสามรสนะ
เป็นว่าของเรานั้นมีแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ถือว่าเป็น เกษตรกรประเภทพืช วันนี้พวกเราชาวนา เรียกว่ารักษาประเพณีเพราะว่าบ้านเรานี้ติดกับอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์อันนี้ เขาเรียกว่า ว่าตำบลนาว่าของเรานั้น ถือได้ว่าเป็นพื้นที่